เฮ้ย พวกมึงคิดมันกูไหมวะ
ครับลูกพี่
เออผมขอโทษผมตดเองลูกพี่
ไม่ใช่ มันไม่ใช่กลิ่นตดตอนเนี้ยมันแบบกลิ่นมันมันแบบแปลกๆอะ
อืมเออแม่งเหม็นยิบห้ายเลย
โอ๊ย
แล้วถ้าไม่ใช่ที่ผมตดแล้วอะไรเหรอครับลูกพี่
โอ้ย คือที่กูเนี่ยรู้สึกแบบเนี้ยคือมันรู้สึกแบบมันร้อนอะเข้าใจไหมอึดอัดพวกมึงอะพวกมึงน่ารำคาญอะ
เอา
ที่จริงใครเขาช่วยกูคนเดียวก็พอเลยพวกมึงไปไหนก็ไปไปน่ารำคาญอะพวกมึงอะ ไอ้นี่ก็เออนี่ก็เด้อเนี่ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
เอา
โอ้ยกูร้อนไม่ไหวแล้วแม่ง
เออ
เฮ้ยกูไม่ไหวจริงๆ
แม่ง ก็ก็ก็ร้อนนะแต่เหม็นตดไอ้ตังมากกว่าตอนเนี้ย
อ่ะ อ่ะเอา
เออ
เฮ้ย
เหม็นยิบหายเลยมึงโอ้
เอา ก็แค่ผมตดเอง
โอ้ โอ้แม่งเหม็นขนาดนี้โอ้เหลือจะเชื่อ
เอา
กินเหี้ยอะไรเข้าไปเนี่ย
ไม่รู้
โอ้
แม่งเปิดประตูเถอะกูไม่ไหวแล้ว
ถั่วเน่า
เออ ฮะเดี๋ยวไม่ดิเขาไม่ให้เปิดนี่
อืม
โอ้ย
เออ
แค่เปิดประตูมึงเข้าใจปะคือแค่เปิดให้การมันท่ายทีไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเว้ยไม่ได้ไปข้างนอกกูแค่เปิดให้มันการมันอากาศมันถ่ายทีเข้าใจปะ
เอาแต่ถ้าเพื่อข้างนอกมันมีอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ เออแต่
พี่เขียวเขาห้ามนะ
พี่
พี่เขียวพี่พี่เขียว
พี่พี่ดีมพี่ดีมพี่ดีม
เอา
มึงเรียกพี่กูเสียแบบนี้ได้ไง
เอาเขาชื่อดีมเหรอ
เออ
เอาเขาไม่ได้ชื่อเขียวเหรอ
โอ้ เขาชื่อดีมไอ้ควาย
ก็เขาหัวเขียวเขียว
พวกมึงเลิกพูดกันได้แล้วแม่งน่ารำคาญไปตามกูมา
โอเค
เฮ้ย มึงไงไอ้ลูกน้อง กดดิเปิดดิ
ครับ อ่ะจะให้เปิดเหรอครับ
เปิดดิเที่ยงกูทำไมล่ะ
ก็เปิดดี
ครับ
เออ
เฮ้ย โอ้โห มึงจะเข้าใกล้ทำไมเนี่ย
อืม กลัวดิ
อืม
เดี๋ยวนะข้างหน้ากูนี่มันใช้คนเปล่าวะ
อ่าเออเออ
อืม ผมว่าไม่น่านะพี่
โอ๊ยกูไม่แน่ใจว่ะตัวมันไม่นี่มันเอวแค่นี้นะ
อืม
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
เออ
ชึบอื้
โอ ชัดแจ๋ว
ม
ไอ้สัตว์ชัดกว่าดูหนังในโรงไอ้เหี้ยเว้ยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วยลูกพี่
ลูกพี่ ลูกพี่โอ้โหพี่พี่ลูกพี่
ลูกพี่ ลูก
โอ้เพลงตัวแม่งโคตรใหญ่โคตรสุดยอดมหัศจรรย์
ช่วยผมด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เลยพี่ขอเกาะขาหน่อยพี่ขอเกาะขาหน่อย โอ้ โอ้
ขอบคุณครับพี่หัวเขียว
พี่เขียว
พี่ขอบคุณคร
เขียวพ่อเขียวแม่มึง
ั
พี
บ
พี่เขี่ยว
โอ้ไม่มีเขาโกตายอะไรนะเนี่ยขอบคุณเขาดิ
เออจริงจริง
ไอเด็กอีอ่ะ
คุณคุณนี่ผมจะลืมพี่
นี่ฉันบอกพวกนายไปแล้วนะว่าห้ามออกไปไหนอ่ะ
เออเออเออพี่คือคือว่า ผมร้อนน่ะผมแค่จะเปิดประตูลงรถเฉยๆแต่ก็ <laughs> เออ ดันเจอสัตว์ประหลาดนะ ใช่ไหมใช่ไหมพวกมึงใช่ไหม
ใช่ครับพี่พี่
ใช่ใช่ครับลูกพี่
เออ
นี่ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
อืมจ่าไปนอนเถอะ งั้นพวกนายไปนอนตรงห้องครัวแล้วกันนะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ครับครับ ไปไหนไปสิเฮ้ย
อ่าตรงนี้ไม่รู้ว่าจะนอนได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวพวกนายก็ไปหยิบอ่าฟูกแล้วก็มานอนตรงนี้เอาแล้วกันนะตรงเนี้ยนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ได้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 ครับได้ครับ
ได้ครับครับพี่
ครับ
แล้วนายอย่าออกไปไหนแล้วนะ
ได้
ครับ
ได้ครับ
งั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกัน
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับพี่เขียว
เออคุณดีม
เขียวบอเขียวแม่มึง
เออคือว่า ตอนนี้นายอย่าเพิ่งนอนนะฉันยังให้นายนอนไม่ได้น่ะ
ท ทำไมเหรอหมอ
เออพอดีว่าฉันจะขึ้นไปรักษานายต่อนะเพราะนายยังยังหายไม่ค่อยดีน่ะ
อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นไปรอนะ
อืมได้
เมื่อคืนหาขนมปังมาเนี่ยว่ะ น่าจะมีนะ
อ่า
หายไปไหนหมด
อ่าตื่นแล้วเหรอ
ฮะ อ๋อใช่ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้น่ะ
อ๋อ
อืมมีน้ำหรือเปล่าอ่ะผมค่อนข้างที่จะคอแห้งอ่ะ
อืม อ๋ออ๋อมีมีมีนี่
ขอบใจนะ
เอ่ม ไงนี่ก็ตอนเช้าด้วยอะงั้น นี่
อ่ะ
ข้าวเช้านะ แล้วก็
เดี๋ยวนะ อ่า คุณเป็นคนทำอาหารเหรอหรือว่าหมอแอร์นะ
หึ อ่าฉันน่ะ
ฮะ
ฉันเป็นคนทำ
อ่าแล้วมัน อ่าหน้าตามันก็ดูน่ากินนะแต่ว่า
นี่ นี่ฉันก็ทำอาหารกินเองเป็นนะและรสชาติมันก็ดีด้วยมันไม่ได้แย่แบบนั้น
อ่า <laughs> อ่า
ถ้าเกิดว่าไม่สบายใจที่จะกินก็ไปกินที่อืมอาหารทหารอย่างที่พวกนายกินก็ได้นะ
อ่าไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาอันนี้ก็ได้ดีกว่าอาหารอาหารแหละนะ ผมค่อนข้างที่จะเบื่อละ อืม อ่าเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
กินกินด้วยครับ กินด้วยครับ
อ่าอ่ะกินเลยเดี๋ยวขอไปกินขนมปังข้างนอกก่อนแล้วกันเหลือให้ให้พี่ด้วยแล้วกันนะ
อุ้ย เออเออ thank you ครับพี่ thank you ครับ
thank you
อ๋อ
คนเล่นเดี๋ยวกูตบหัวตุ่นเลย เฮ้ย อืม มีอะไรหรือเปล่า
หืม ไหวพริบ ดีใช้ได้แล้วนะนายเนี่ย
ขนมปังหน่อยไหมจ่า
<laughs> ไม่อ่ะฉันกินละ
<laughs> โอเค
เออฉันถามหน่อยดิคือ นายอยู่หน่วยไหนอ่ะ
หน่วย นี่จ่าหมายถึงอะไรอ่ะ
ก็นายใช้ปืนเป็นไหวพริบก็ดีนายดูคุณสมบัติครบสำหรับการเป็นทหารมันก็ตำรวจ
ก็ใช่ว่าจะเป็นสักหน่อยนี่จ่า เอางี้แล้วกันจ่าเอาเป็นว่าผมเอาชนะจ่าได้แล้วกันอะ
โหเดี๋ยวตอนนี้พูดเข้าอย่างนายเนี่ยนะ อืม เดี๋ยวจะเป็นทหารก็ไม่นี่แล้วจะไปเอาชนะอย่างนี้ได้ยังไงไม่ได้ปะ เอาเป็นว่า ฉันมีเรื่องจะให้นายช่วยอ่ะ คือว่าพ่อฉันก็เป็นทหารเหมือนกันฉันเลย อยากตามหาพ่ออะ นายก็คงเห็นด้วยใช่ไหม ถ้ามีคนที่มีทักษะการใช้ปืนมาเพิ่มอ่ะ
ก็ใช่แต่แล้วถ้าพ่อจ่าคิดแบบเดียวกันล่ะจะไม่สวนทางกันเหรอ
เฮ้ยไม่รู้สิ แต่ฉันอยากลองก่อน
อืม ไม่รู้สิแล้ว แล้วนี่ น้องสาวจ่ารู้ยังอะว่าจะไปตามหาพ่ออะ
โมรู้แล้วแต่จริงๆนะฉันกับโม เป็นพี่น้องต่างพ่ออะ
อ๋อแม่เดียวกันแต่คนละพ่อสินะ
อืม
เอ่อเอางี้แล้วกันงั้นเดี๋ยว จ่าไปรอในบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวอีกห้าทีผมจะเรียกรวม
นายเรียกแบบเป็นกันเองก็ได้นะ ไหนๆก็ไหนๆละ
ได้เหรอ งั้นโอเคได้เลยไหมเข้าไปซะ ไป
ฮะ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 อะอะ
ทำไมอะเข้าไปสิ
เออ เออ <laughs> เปล่านะแค่แค่ไม่ชิน
ก็เธอดูเด็กกว่าฉันนะฉันไม่ตบหัวเธอก็บุญแล้วนะเนี่ยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรื่องอะไรต้องตบหัวฉันนะ
ไป
เอาโอเคโอเคไปก็ได้
พี่ผมขอกุ้งตัวนี้
ไม่ ไม่ของกู
ผมจะเอา เอามา
ไม่ไม่
เอาละเอาละ
กูจะเอา
กำแบกำแบจบกำแบ
อะไร
อ่ะอ่ะอ่ะมาตา
นะ
กำแบหนึ่งสองสามของกูจบแค่นี้แหละ
ตุ่มดีกว่า อ่ะสอง เอาเอ้า
อะ
ไม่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 ของกูอ่ะอันเนี้ยของกู
เฮ้ย
เอาพี่เอาผม
เอ้ย
กูบอกไว้ว่าไง
ไม่พี่พี่พี่
เอา
ไม่ไม่อันเนี้ยของกูไม่ต้อง
เอาเอาพี่ พี่
ไม่ไม่กูบอกแม่กูแน่กูแค่
เอา
เอา
นี้แหละไอ้หัวเขียว
ไม่ไม่
พี่
ชามไม่เป็นของกูมึงก็ไปขอไอ้นี่
ไม่แต่
ไม่ไม่ไม่
เขาสิ
มึงมีคุณกูก็ไม่ยอมอ่ะมึงโดนกูแน่
โอ้
ไม่ไม่อ่ะมึงจะกินเนี่ยมึงกินนี่ไปเลยเนี่ยทั้งหม้อเนี่ย
เอาผม
ไอ้ดำนี่มันแย่งผมไปเกี่ยว
ไป
โอ้
อ๋ออ๋อ
โห
โอ้โอ้โอ้ตังยูมากพี่
มีแต่น้ำซุปไอ้ยี่ไม่มีกุ้งสักตัว
แดกได้เหมือนกันไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ขาหรือไง
อืม
เฮ้ยพวกเองเห็นคนที่เหลือไหมน่ะ
ครับ ไม่เห็นครับ
ไม่
อุ้ย
ไหนอะใครอะ
ผมกินอย่างเดียวเลย
เฮ้ยไม่ต้องแดกเผื่อจะได้ฉลาดขึ้น
เอา
เอา
เอามา
พี่
หมอจ่าอยู่เปล่า
ฮะฮะฮะ
หมอ เอา
ว่าว่า
เออ
เอาลงไปข้างล่างหน่อย
ว่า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 
เออ
โอเค
แล้วคนที่เหลือละอุ้ย
อ๋อ เออพอดีซ้อมมาน่ะ
อ่ะ
อ่า นั่งได้เลยนะ
อ่ะ
เออ
พอดีมีเรื่องจะคุยอ่ะ
นี่
เอ๊ะแต่ว่ามัน
เชิญเชิญเชิญ
เออนั่งเลยทุก
เออ
เออ
คน
เฮ้ยลงไปดิ
เออ
เอ้า
ออกเลยได้ไหมโอเคเก่งมากขอบคุณ
โอ้โห ครับ
คนร้ายอ่ะ
มึงไม่มีจิตใจผู้หญิงเลยเหรอวะ
เออผู้หญิงไม่เสียสละผู้ชายเลยอ่ะเออ
สุภาพบุรุษอะเนาะ
เก่งมากลูกน้องเก่ง
บ่นอะไร
เออ
มากลูกน้อง
คือทุกคนคือคืออย่างนี้คือพอดี ผมต้องการรถอะ เพราะว่าเผื่อแบบเราจะได้ออกไปหาเสบียงเพิ่มที่มันที่ที่ไกลๆกว่านี้เผื่อเราอยากสำรวจอะไรเพิ่มใช่
อืม
คิดว่าไงอะ
อืม
ก็ไม่ได้แย่นะ
เดี๋ยวนะ
เออ
แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอยังมีร้านสะดวกซื้ออีกเยอะที่เรายังไม่ได้แวะกันเลยนะยังไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
อ่าคือหมอแอร์จริงๆฉันอยากออกไปเหมือนกันอะ
อืม
พอดี มี เรื่องพ่อของฉันที่เป็นทหารอะ
อ๋อ อ๋อ
จำเขาได้ใช่ไหม
อ๋อจำได้จำได้จำได้
นั่นแหละฉันอยากออกไปหาเขาก่อน
น่าจะนะก็
อืม
ลุงยินอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นี่เนาะ
ก็น่าจะใช่นะ
ใช่นั่นคือเหตุผลที่ต้องการรถด้วย
แล้ว
อืม
แล้วผมต้องทำอะไรอ่ะพี่
จะมีประโยชน์ไหมวะเนี่ย
ใช่พี่ผมต้องทำอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ผมด้วยผมด้วย
เออใช่ใช่ใช่
เอางี้แล้วกัน ทำอะไรกันเป็นบ้างล่ะ
อื
อื
ม
ม
อืม
เอ่อของฉันก่อนก็ได้มั้งก็ไม่ตอนนั้นฉันเป็นหมอฉันก็ความสามารถของหมอทั่วไปนั่นแหละก็รักษาคนได้แล้วก็ตรวจพวกชีพจรคนได้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะหมอแอร์คือหมอแอร์เป็นแพทย์ทหารใช่ไหม
อืม
อ่าใช่ฉันเป็นแพทย์ทหาร
อย่างนี้ก็ ใช้ปืนเป็นใช่ไหม
อ่า
น่าจะบางอย่างนะฉันเคยเห็นเขาฝึกบ้างนะ
อ๋อแค่เบื้องต้นใช่ไหม
นิดหน่อยค่ะ
ใช
ไม่คือผมไม่รู้ไงเพราะว่าผมไม่ได้เรียนทหารไม่เกี่ยวอะไรกับทหารอะไรเงี้ยคืออยากรู้เฉย
่
อืม
อ๋อได้แค่พื้นฐานอ่ะเพราะว่าพยาแพทย์ทหารเขาไม่ค่อยได้จับปืนสักเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากมีแต่รักษาค่ะ
อืม
ของฉันก็ประมาณนี้
อ้อ งั้นฉันต่อเลยแล้วกัน ก็ใช้ปืนได้ทุกแบบเลยน่ะจะ ไรเฟิลหรือว่าปืนกลอะไรได้หมดเลย
แล้ว อาร์ พี จีล่ะ
อืม อ่ะพี่เอ่อเอ่ออันนั้นพวกทหารหญิงไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่หรอก
เอา
อ๋อ
เออแต่แต่ก็ได้อยู่นะ
แล้วเออแล้วจ่าไม่ใช่จ่าสิไอ้น้อง
อ้อ ขอ
<coughs>
เอาอืมว่าไง
ไอ้น้องเคยไปรบใช่ไหม
ก็ต้องเคยสิ
โอ้โห
แล้วแล้วหมอแอร์มีประสบการณ์แบบว่าไป ไปแบบเขาไปปฐมไปถมพยาบาลแบบ
ก็ก็ไปนะอยู่
หรือเปล่าไปด้วยกันเหรอ
ไปไปค่ะไปไปด้วยกันค่ะ
อืมใช่ใช่
อ๋ออย่างนี้ก็คือไม่กลัวเรื่องระเบิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็ต้องไปด้วย ไม่สำหรับฉันเป็นทหารไม่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ
ไม่
อ๋อ
อืมก็ไม่ค่อยกลัวเท่า
อืม
อืมความสามารถทหารก็ได้หมดเลยจะให้ไปซุ่มที่ไหนก็ได้นะ
ไหร่ค่ะ
พรางตัวได้ไหม
ได้แน่นอน
อ๋อก็พอดูแบบมีอะไรขึ้นมาหน่อยดีกว่าไอ้สามตัวนี้แล้วกันเนาะแล้ว
โอ้โห
เอา
อ่าคุณล่ะ
เอา
อ่าก็ ฉันคิดว่าตัวเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบสังเกตน่ะเรียกว่าไหวพริบดีประมาณหนึ่งแล้วกันนะก็คอยเป็นหูเป็นตาคอยสังเกตการณ์รอบๆได้น่ะ อ่าแล้วก็อย่างที่เห็นก็เรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารนั่นแหละที่ทุกคนได้ทานไปน่ะ
อร่อยไหม
เออ
อะ
อร่อยอร่อย
ถือว่าเฮีย
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่
เยี่ยม
อร่
น้องสาวฉันทำอร่อย
ไม่ถือถือว่าเยี่ยม
เอ้ย
จะตายอย่ามา
ทานก็ได้
อร่อย
สุดยอดอ่ะ
นะ ไม่ได้ขอให้กินอยู่แล้วนะ
จริง
ไม่มันเยี่ยมมากเอา
ไม่แต่
เออมันอร่อย
คุณไปกินนะ
ฉันฉัน
จริงนะ
ฉันจำได้ว่าเหมือนไอ้
อร่อยมาก
มันอร่อยมาก
ตรงนี้ มันน่าจะไม่ใช่ของพวกนายนะ
อ่าแล้วคุณยังมีอะไรอีกไหมที่แบบ
ฮะ
อ้อ
ว่า
อ่าก็พวกการ ใช้เสียงแบบเช่นเอ่อ เลียนแบบนะ
อ๋อ สำเนียงหรือว่าอะไรทั่วไปใช่ไหม
อ๋
ใช่ใช่
แล้วไอ้หนวดอ่ะ
อ
เนียนยันนะเนี่ย
เอ้ยผมเนี่ยโอ้ยข้อยืนแอคเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
คือผมเนี่ยผมอยากจะแบบปรับปรุงตัวเองมากผมเนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่ผมจะมา
อืม
ยากจนทุกวันเนี้ย
หืม
ผมเป็นวิศวกรเป็นช่าง ผมทำทุกอย่างคุณเคยดูเรื่องบับเบิลบีปะ
บับ
อ่ะฮะ
ผมคนสร้าง
เบิ้ลบี
อ่า
อืม
ฮะโอ้ยเวอร์แล้ว
ฮะ
นี่ลูกพี่
นี่ดูดูกล้ามหลังผมดูกล้ามหลังผม
เออนี่ลูกพี่ผมลูกพี่ผมครับลูกพี่ผม
ลูกพี่โคตรสุดอ่ะ
เฮ้ยชมชม
ลูกพี่ผมครับจริง
ชมเยอะๆชมเยอะๆชมเยอะ
ก็ก็คือเอาเป็นว่าแอร์ก็ทำได้ไฟก็ทำได้ซ่อมรถก็ซ่อมได้
ๆ แอร์ไฟทุกอย่างใช่ครับต่อให้คุณเอาเศษเหล็กมาให้ผมทำผมสามารถสร้างเป็นยานพาหนะได้
อ่า
นี่เรียนช่างมาเนี่ย
ว้าว
ใช่ครับ
อืม
แล้วเคยจับพวกหัวตรงหัวตัดอะไรอย่างงี้ไหม
ช่างแอร์ในตำนานเนี่ยทรง โอ้ย
หัวแตกก็เคยมาแล้ว
อ๋อ
ช่างอะไร
บอกแค่นี้แหละผมได้หมดอ่ะ
อันนี้นักเลงเก่าเนี่ยฮะ
โอ้ยไม่ใช่นักเลงผมเป็นวิศวกรเป็นช่างเป็นคนมีความรู้มีความสามารถ
อ๋อตั้งใจเรียน
แมน
อ๋อนั่งนั่งนั่ง
ต้องให้หมอแอร์เช็คสภาพหัวหน่อยแล้วมั้งเนี่ยแตกจริงไหม
อืมน่าเช็คอยู่
อ๋อไอเด็กเหี้ย
น่าจะใช่เออนะ
อ้าว
อ้าวแล้วพวกนายสองคนนะมีประโยชน์อะไรบ้างหึ
หึ
ก็
ยังไง
แดกแล้วก็ล้างผ่านครับ
โอ้ยตาย
แล้วนายล่ะหัวเหลือง
อืม
อ่า ตามนั้นเลยครับ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยฉันว่าไม่ควรให้พวกเขาอยู่นะ
อืม
แต่ผมก็ต้นหอมนะ
อ๋อเอ้ย ใครทำอะไรน่ะ
ไม่แต่ฉันว่าไอ้สองตัวนี้น่าจะมีประโยชน์ในเร็วๆนี้แหละน่าจะไป
จะตรงไหนอ่ะ
ไปตายแทนเราก็ได้นะ
เออตัวล่ออะไรก็ได้นะผมก็
เออใช่ไหม
เดี๋ยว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 
ชอบเหมือนกัน
เออใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่สิ
พูดเล่นพูดเล่น งั้นเอางี้แล้วกันเดี๋ยว ผมว่าเราน่าจะต้องแบ่งเป็นสองทีมแล้วแหละเพราะว่าจะได้ทำหน้าที่ให้มันไวขึ้นก็เดี๋ยว
อ๋อ
ทีมหนึ่งสักสี่คนแล้วกันอีกทีมหนึ่งสามก็เดี๋ยวจะมี
อืม
ผมแล้วหนวดชื่ออะไรเราอะ
ชื่อผมผมเหรอ
อือฮึ
ผมผมผมชื่อที
ที
อ่ะลืมแล้ว
ใช่ครับ
ทีโอเคทีใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้ข้างๆเองอะ
บาสครับบาส
ไอไอ
บาส
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราสองคนไปกับพี่นะแล้วก็เอาเป็นคุณแล้วกันคุณชื่ออะไรนะผมยังไม่รู้เลย
อ๋อ
โมไง
โมโอเคผมผมดีมนะก็คือเดี๋ยวเราสี่คนเนี่ยจะไปด้วยกันเราจะไปหารถแล้วก็ไปหาอะไรแล้วก็น้ำมันด้วย แล้วถ้าเกิดรถมีอะไรมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวไอ้หนวดที่จะเป็นคนซ่อมโอเคนะ
อืม ไม่เกินสิบวิผมบอกเลย
โอเคแล้วก็อีกสามคนก็เอาเป็นไอ้น้องชื่ออะไรนะจ่าไม้ใช่ไหม
ไม่ ไม่สิ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวหมอแอร์แล้วก็
เมื่อกี้ยังเรียกเลยน้อง
หัวเหลืองชื่ออะไรนะ
อ่ะ
ว่าชื่อขี้
ชื่อสตังค์ครับ
ชื่อขี้
ฮะอะไร ฮะ
เอาเอาไปว่าโอเคเดี๋ยวขี้แล้วก็เดี๋ยว
ผมชื่อสตังค์
เออ
น้องไม้กับแอร์เนี่ยก็คือหมอแอร์เนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มที่ไปหาพวกไอ้นี่แล้วกันช่วงอ่าชุดผมอ่าปฐมพยาบาลแล้วก็พวกยาอะไรอย่างนี้แล้วกัน
อืม
อืม
อ๋อได้เลย
เพื่อพวกผมสี่คนบาดเจ็บขึ้นมา
ได
ใช่
อ๋อ
ซึ่ง
้
ได้เลย
เห็นหมอแอร์ทำข้างหลังแล้วไม่น่าไม่น่าจะพอนะผมคิดว่า
มีฉันอยู่ไม่ต้องห่วง อ๋อ
เออไม่พออยู่แล้วค่ะอย่างนั้นต้องไปหา
เออ
แถวนี้มีโรงพยาบาลหรือเปล่าอ่ะ
เพิ่มอยู่แล้ว
มีอยู่นะใกล้ๆ
มีใช่ไหม
มีน่าจะมีอยู่ใกล้ๆใช่
แต่ไม่ขนาดนั้นใช่ ก็จะต้องเดินเท้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรฉันมีปืน
โอเคก็ถึง
พี่ครับผมหิวข้าว
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะก็เดี๋ยว
โอเค
คุณโมก็เดี๋ยวทำอาหารให้ให้แม่งแดกด้วยแล้วกันนะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนี่เดี๋ยวลงมาเจอกัน
เออ
โอเคไปทุกคน
นี่นาย
เตรียมตัวให้เรียบร้อยเลยนะ
เอาแยกได้
ไป
ไป
ไปไปไป
นอน
เฮ้ย
น่ากลัวเฮีย
เบาๆหน่อยสิ
มีอะไรหนวด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ผมเป็นเงาคนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหน
เงาพวกเรานี่แหละ
อ๋อ
เฮ้ย
พี่น่ากลัวพี่ผมกลับได้เปล่า
เฮ้ยอุตส่าห์ให้มาแล้ว
อ๋อ
มึงเกาะเขาแดงมึงก็ทำตัวดีๆดิไอเด้อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
ไอ้ตัวเหี้ยอะไร
เฮ้ยเบาๆหน่อยสิ
อุ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเสียงปืนดังกว่า
เดี๋ยวพวกมันก็แหกกันมาหมดหรอก
มาอีกตัวมาอีกตัว
โอ้ยพี่
ไอเด้อมึงมีอาวุธ
เฮ้ย
เอออะไร
มึงมาช่วยเขาดิ
เออ
ช่วยหน่อยดิเฮ้ยมีแฉลงไว้ทำไมอะ
อ๋ออ๋อ
มึงให้ผู้หญิงตาม
อ๋อ
เออ
ผมนึกว่า
โอ้โห
ผมผมนึกไว้งัดประตู
ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่งว่าไง
นี่ นั่น
เออไหน
อ่านั่นเป็น อู่ซ่อมรถหรือเปล่านะ
จริงเห
น่า
ตรง
รอ
จะใช่นะ
ไหนอะ
ใช่ไหมหนวด
ไหน
นะไม่ผมไม่รู้แต่ว่าประตูแบบเนี้ยผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันมาแล้วมันมาแล้ว
พี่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 
ไอไอเด๋อช่วยเขาไอเด๋อ
เอาเอาเอามันตายแล้ว
ตัวข้างหน้านั่นน่ะไปดิ
ตัวเบลอเลยพี่ตัวเบลอเลย
โอ้ยโอ้ยตัวคนใหญ่พี่ตัวคนสูงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ยิงมันพี่พี่
โอ้ย โอ้ย
ตัวข้างหน้าไปเลยนั่นน่ะ
โอ้ยเอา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 
ไอเด๋อไอเด๋อตายตาย
ตัวมันใหญ่มาก พี่ยิงผมไหม
ตายยัง
ทำไม
พี่พี่ยิงเฉียดแขนผม
ทำไม ไม่
โทษทีโทษทีโทษที
ทำไมมึงยังไม่ตายเนี่ย
เงียบก่อนเงียบหน่อยเงียบหน่อยเงียบ
นายนายบัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
บังไอ้นี่เป้าฉันอะ
ไม่เขาผู้พี่พี่พี่ผู้หญิงเขาบอกไอ้เบาๆอ่ะมันก็จะไปเด้อมันอาจจะมีพวกสัตว์ประหลาดโผล่มานะเว้ย
อ๋อไม่
ไม่นายก็เบาๆเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เสียงปืนดังกว่าอี
ผมขอโทษ
เสียงปืนดังกว่าอี
เสียงดังก็แหกกันมาหมดหรอก
นี่เออมานี่ไม่ใช่เออดิบัส
เอา
ไอเด้อไม่ใช่ไอเด้อ
เอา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 
ไอเด้อเปิดประตูไอเด้อ
เดี๋ยวพี่บอกว่าให้เปิดประตูค่อยเปิดประตูนะ
อ่ะ
นับสามนะ
อ่ะอ่ะโอเค
หนึ่งสอง
อ่ะ
สามไปเปิด
ชิบ
โอ้ย
ฮึบ
เอ๊ะ
ไหนพี่ไม่มีเลย
เฮ้ย
มี
ไอ้เหี้ย พี่
ปิดประตูเลยบาส
พี่มันมีศพด้วยพี่มันมีศพด้วย
ไอเด้อ
ปิดประตูก่อนสิ
ปิดประตูปิดประตู
น่าจะเป็น
มันมีศพพี่มันมีศพด้วยพี่
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ศพไหนนี่เหรอ
อุ้ย นี่ไงพี่เนี่ยโครงกระดูกเต็มเลย
ศพเนี่ยเต็มเลยพี่
พี่ว่าน่าน่าจะเป็นพวกแบบหน่วยสวาทน่าจะมาหลบนะแต่ว่าน่าจะไม่รอด
เฮ้ย
โอ้โห
เปิด
นี่
เฮ้ยพี่
ไฟได้ไหม
รอดออกมาได้ยังไงเนี่ย
เออ
นวดนวดนวดมานี่ก่อนมีกระเป๋า
พี่
พี่
โอ้ยขอบคุณครับ
มีใครมีของกินไหมอ่ะ
มันคืออะไรอุ้ยมีปืนเหรอ
มีปืน มีน้ำ
อุ้ยปืนอุ้ยขอน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมด
หน่อย
เอาเอาน้ำไปเอาน้ำไปเดี๋ยวปืน
อ๋อ
เออแตง
พวกนาย ใช้กันไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ใช้
คุณ
เออใช่ครับ
ไม่เป็นครับ
ก็ไม่เป็นสินะ
เฮ้ย อุ้ยพี่ที่นี่อุ้ยมันมันลงรถอะเหมือนแบบอะไรนะอู่จริงๆอะ
เออมันเออเออมันก็อุ้ยดูรถคันนี้
ก็น่าจะใช่
เดี๋ยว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 
โคตรเท่เลย
ไอไอบาสมานี่ก่อนเอาเอากระเป๋าไป
ครับ
ครับพี่
มีกระเป๋าแล้ว เอ่อรถรถนี้แล้วกันที่ที่ที่
จัดไป
ครับพี่ว่าเขี้ยว
เอ่อดูให้หน่อยว่าต้องต้องซ่อมอะไรบ้างเพราะเดี๋ยว
พี่คันนี้คือผมมองแว็บแรกเลยผมรู้สึกว่า สภาพดีที่สุดในที่ผมเห็นมาแล้วเนี่ยจากจากในอู่เนี่ยนะ
เรามันต้องมีซ่อมอะไรไหม
โอ้โหพี่อย่างแรกเลยเนี่ยล้อไม่มีพี่เหมือนจะโดนเหมือนแบบว่าเป็นรถที่ซ่อมยังไม่เสร็จนะ
อ๋อ
โอเคโอเค
อุ้ยพี่คันนี้ไม่มีน้ำมันพี่น้ำมันแห้งมากเลยน้ำมันเครื่องด้วย
งั้นงั้น งั้น งั้นเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนวดทีเดี๋ยวทีช่วยแบบดูว่าต้องต้องต้องซ่อมอะไรบ้างแล้วกันเดี๋ยวพี่กับอ่าคุณโมจะหาของให้
ได้ครับพี่ช่วยหาพวกอุปกรณ์ด้วยนะแล้วก็ล้อพวกน้ำมันเครื่องแบบเนี้ยสำคัญมาก
โอเค อ่ะ โอเคเราต้องการเหล็กไหมประจงประแจเอาไหม
โอเคพี่ ปัจเจโอ้ยพี่ถ้าไม่มีปัจเจผมจะขันยังไงล่ะ
โอเคได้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 
โอ้ยเชื่อซื่อบื้อเกินเฮ้ย
ก็ก็นึกว่ามันมีไงเอาแล้วบาสอ่าเฝ้าให้หน่อยแล้วกันนะเพราะทำอะไรไม่เป็นเลยเฝ้าอย่างเดียวก็พอ
เออเออโอเคครับ
เออ
ถ้าว่างก็ฝากกวาดพื้นด้วยแล้วกัน
โอ้โหพี่ไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไปดีกว่าคุณ
อืม
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอะ
อืมไม่มีเลย
มอไซค์
เหรอเนี่ย งั้นดูฝั่งพวกตรง
ตรงนี้น้ำมันโอเคได้นะ
นู้นไหม อ่านี่ไง ยังพอมีอยู่นะ
โอ้มีศพด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวคุณโมเก็บของเลยแล้วกันนะ
อ่าได้สิ
เออคุณโมผมสงสัยเรื่องหนึ่งอะไอ้ที่คุณโมบอกเรื่องเสียงแบบที่เรียนเสียงได้คือมันยังไงเหรอ
อืม อ๋ออ๋ออืมพอดีว่าฉัน มีความฝันน่ะว่าอยากจะเป็นนักพากย์น่ะ
นักพากย์เหรอ
ใช่ก็ประมาณนั้นแหละก็เลย ก็เลยลองหัดทำพวกเสียงต่างๆดูอะไรแบบนี้ ก็
อ๋อ
นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำไมถึงแบบว่ากล่องเสียงอักเสบด้วยแหละ <chuckles> พอดีฝืนมากไปหน่อยน่ะ ใช่ก็เลยต้องมาหาหมอที่นี่น่ะ
เฮ้ย ผมชอบคนขยันนะแบบว่า <tsk> ถ้าเกิดแบบเราผ่านเรื่องนี้ไปได้นี่สนใจแบบมาสมัครงานที่ผมไหม
<chuckles>
คิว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 
สมัครงานอะไรเหรอ
เอ่อคือพอดีเหมือน <tsk> อารมณ์ประมาณว่างานของผมคือ <tsk> เอ่อเกี่ยวกับ YouTube อะไรอย่างนี้ใช่แล้วแบบต้องการคนพากย์ใช่
อ๋อ
เคยเห็นใช่ไหมแบบตามที่แบบที่เขาทำกันอะแบบพากย์ทุกรูปแบบเลย ใช่
อืมเคยเห็นเคยเห็น
รู้สึกสนใจไหมถ้าเกิดว่าสนใจก็น่าจะมามามาลองสมัครงานได้นะถ้าเกิดผ่านเรื่องนี้ไปได้นะ
อืมอ่ะสิน่าสนใจนะ
งั้น
คิดว่า อืมหืม
อ่าไม่มีอะไรแล้วก็คือจะหาของต่อนั่นแหละ
อ๋อ อืม
เออว่าแต่ไอเรื่องวันนั้นที่เอ่อคุณถามผมเรื่อง เพื่อนหรืออะไรเงี้ยคือผมขอโทษนะเรื่องวันนั้นอ่ะ พอดีผมค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนิดนึง ใช่
อ๋ออืมฉันไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่า เออฉันก็คิดว่าฉันเองก็ล้ำเส้นมากไปเหมือนกันนะ
ก็คือที่คุณถามว่าคนที่รักไปไหนหมดใช่ไหมก็ อ่า บางคนก็รอดแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วก็บางคนก็ ตายไปแล้วใช่
อ๋อ
ใช่ก็คือเพื่อนเพื่อนๆที่ ทำงานด้วยกันนั่นแหละที่อ่าผมเป็น เหมือนกับกับอ่าบริษัทศัตรูใหญ่เลยใช่แล้วก็พวกเราก็มาอยู่ในที่แบบนี้ ใช่
อืม
ประประมาณนั้น ซึ่งก็ยังรับไม่ค่อยได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแล้วมันเรื่องมันผ่านไปไวมากผมก็ไม่คิดว่าผมยังมีชีวิตรอดอยู่เลยเพราะว่าคิดว่าตัวเองก็ตายแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนอีกสี่คนก็น่าจะรอดนะผมคิดว่า
ฉันคิดว่าเราอาจจะมีโอกาสหาเขาเจอก็ได้นะ เขาก็คงจะอยู่รอดอยู่อย่างนี้ได้แหละแน่นอนก็คุณ อืมจะว่ายังไงดีล่ะผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะนี่นาใช่ไหมะ
ก็ก็ใช่ อืม ขอบใจนะ
อ่ะ อ่ะอืม
นี่พี่ไอ้หัวเขียว
หืม
ได้ข้ออย่างเนี้ยผมเช็คจนไม่เหลืออะไรเช็คแล้วเนี่ย
อ๋อ คืออีกนิดนึงอ่ะแป๊บนึงนะ ล้อใช่ไหม
ล้อพี่ล้อน้ำมันเครื่องประแจสำคัญมากถ้าไม่มีเนี่ยทำงานไม่ได้นะพี่
โอเคโอเคได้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 โอเคบาสบาสเดี๋ยวมาช่วยพี่หาตรงนี้กับคุณมัวหน่อยเดี๋ยวพี่เอาของไปให้ไอ้หนวดก่อน
อ่า
อืม
โอเคฮะ
เร็วๆพี่เรารีบซ่อมเนี่ย
เดี๋ยว คือ กูพูดเล่นนะเรื่องกวาดกวาดพื้นอ่ะ
อ๋อพอดีว่าผมเห็นไม้กวาดตรงนู้นแล้วผม
โอเคโอเคช่วยช่วยหาเลยช่วยหาเลยช่วยหาเลยแล้วก็อย่าเอาไปให้ทีอ่ะนี่
ขัดตาผมก็เลยเอามากวาดเฉย
โอเคพี่
พอไหมหรือว่าต้องการอะไรอีก
โอ้โห โอ้ยเหลือๆพี่เหลือๆเลย
ๆโอ้ยเหี้ย
อะไร
เฮ้ยพี่ขาด
โอ้ไม่ไม่พี่มันมีศพตรงนี้ผมตกใจ
ขาดประแจพี่
เออ ประแจ ไอ้บาสลองดูดิมีประแจอีกไหม
ประแจเหรอ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
โอ้โหนี่มีข้องเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่
อืม
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันใช้กับเครื่องนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถตู้
อืม
ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้เรียนช่างมา
แล้วก็บางครั้งมันเป็นเครื่องเล็ก ไม่แต่ว่าไอเดอร์มึงไปห้าฝั่งนู้นสิฝั่งนี้เขาห้าแล้วว่า
เฮ้ยเฮ้ยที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 ลองดูมอไซค์ตรงนู้นให้หน่อยได้ไหมเผื่อ
มอไซค์เหรอ
อยากได้เพิ่ม
อ๋อไอเดอร์มึงไปห้าของให้กูพังไป โอ้โห
โอเคโอเคโอเคในรถนี้มีหรือเปล่า
พี่อันนี้เครื่องผมพูดตรงๆนะ
อ่ะฮะ
คือเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องเก่าแล้วมันขึ้นสนิมแล้วคาบูก็ใช้ไม่ได้แล้วพี่
ไม่ได้แล้วเหรอ
ส่วนถ้าขับไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าถึงผมซ่อมนะแต่พี่ขับไปไม่ถึงยี่สิบโลมันก็พังอ่ะ
ก็ได้แค่รถตู้ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าผมดูเนี่ยถ้าผมบอกรายละเอียดเลยนะรถตู้เนี่ยที่เสียเนี่ยมีแค่กันชนเลยกันชนเสียเพราะกันชนมันแตกเฉยๆแต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะ
พี่ผมเจอแล้วพี่ไม่อยู่ในตู้เย็น
เอามา มาไอ ไอน้อง เนี่ยแล้วก็ไฟเนี่ยแตกไปข้างหนึ่งพี่รับได้ปะล่ะ
เออก็ก็รับได้แหละขอแค่ให้มันขับได้ก็พอ
โอเคพี่เดี๋ยวผมซ่อมแป๊บเดียวผมเนี่ย
โอเค
ผมกวาดต่อได้ยัง
เก่งมากเมื่อก่อน
อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีอะนะ
ใช่ใช่
โอเค เครื่องครับ
โอ้ย รถไม่มีแอร์เลยวะ
เออนี่ไอ้
ได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
บาสหนวดช่วยเอา
ครับ
อ่ะครับ
ตรงนี้ออกก่อนได้ไหมเพราะว่าจะเข้า
ได้ครับพี่โอ้โหเพื่อพี่หัวเกี่ยวผมได้อยู่แล้ว
ได้ได้เลยไอ้
อ้าวคุณโมขึ้นขึ้นมาก่อน
นี่ผมมีประแจด้วย
เดี๋ยวผมไปจอดข้างหน้า
เอ้ยคุณผู้หญิง
แค่นี้พอไหมไอ้
เชิญครับ
ได้ได้ได้ปิดเหมือนเดิมด้วย
โอ้ยลำบากกูอีกแม่งใช้กูเป็นลูกเลย
เออจริงที่สุดเออไม่ขี้ค้าหรืออืมอะไรวะเนี่ย
ว่าไงพี่หัวเขียวให้ผมเปิดประตูให้ด้วยเปล่า
เออ
ไม่ต้อง โอเค
อ๋อ
เออก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยฮะนึกว่าจะพูดไปอย่างนั้นแม่งซ่อมได้จริงว่ะ
คือผมไม่ขนาดนั้นหรอกพี่ก็ ชมผมเกินไป
เออใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อมแอร์ข้างในด้วยข้างบนมันมันพัง
ได้ได้ไอสัตว์
เออแล้วเดี๋ยวเออ
ทำไมประโยชน์เลย
เราไอ้บาสเดี๋ยวมีประโยชน์แล้วเองกับไอ้หนวดเนี่ยฝากไปบอกเพื่อนเองอีกคนนึงด้วยนะชื่ออะไรนะขี้ใช่ไหม
ครับ อ่าขี้ขี้
ขี้ชื่อไอ้ขี้ไอ้ขี้
เออไปบอกมันด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าอ่ะคือจะเอาพวกรั้วข้างหน้าออกเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เออขี้
โอ้ไอตรงไอตรง
เพราะว่า
อ๋อ
ตรงนี้เหรอ
ใช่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 แล้วเพราะว่าจะเอารถเข้าไปข้างใน
อ๋อได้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 
อ๋อได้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 
ใช่ แล้วมีใครเก่งเรื่องอ่าเรียนช่างมาใช่ไหมได้เกี่ยวกับก่อสร้างไหม
ผม ผมเรียนมา ผมทุบเป็น
เป็นใช่ไหมตรงนี้
ทำลายเป็นทุกอย่าง พี่อะผมอ้วนเลยวันนี้ก็ไม่จบ
โอเคงั้นก็
จริง
<laughs> ลูกพี่ผมเองครับ
ก็พอพอไว้ใจได้โอเคเอาเป็นเอาตามนั้นนะ
ๆได้ได้ได้เลยพี่พี่ว่าเที่ยว
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยลงมาบอกอีกทีนึง
นี่
ได้ครับ
ขโมยไม้กวาดมาด้วย
โอเคไปคุณโมเข้าไปกันดีกว่า
อ่ะอืม
นี่นี่ครับพี่ใหญ่เชิญครับเชิญ
อ่าอ่าเข้าเข้าเข้า
เออเออเออ
ไอ้เชิญนี่ขว้างพีกูนะเชิญครับ
เออ
ไป
เออ เออเออ
มา โอเค ไหมน้องได้เอ่อรถมาแล้วนะ
อ่า โอ้ดีเลยพี่อ๋อแล้วก็
อืม หิวข้าวพอดีแล้ว
นั่นอ่ะ
เออเออเออ
เขาคือใคร
เขา เป็นคนที่หนูพามาน่ะพอดีเจอเขาตอนอยู่โรงพยาบาล
เออ
ตอนแรกไม่ค่อยอยากรับมาเท่าไหร่หรอกดูสภาพเขาสิ
เออส สวัสดีครับอ่าผม อ่าชื่อเอกครับผม ครับ
อ๋อ ครับ
ฮะเอ่อสส่วนเรื่องแผลไม่ต้องตกใจนะครับพอดีอ่าผมหนีปรสิตแล้วก็ตกตึกสี่ชั้น ใช่ แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลด้วย
อ๋อ แล้วหมอแอร์ได้รักษาเขายังล่ะ
เอ่อก็ลองรักษาเบื้องต้นไปแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะไม่น่าเป็นไรมากแล้ว
อ๋อ งั้นพอดีผมค่อนข้างที่จะเพลียเพราะว่าไปเอ่อนั่นแหละอย่างที่รู้ไปเอาไปหารถมางั้นเดี๋ยวขอแยกตัวก่อนแล้วกันนะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว
เอ่อ เอ่อครับครับผม
อืม
ครับ
อ๋อ
โยช่วงนี้กูฟิตจัดและกูฮิปสัตว์ก่อนจะมาสปิกกูไปวิดพื้นที่มันมีดามจับไอสัตว์กูบ้าจัดอ้อวันไหนไปมอเหมือนไปเรียนแต่ไอสัตว์กูนั่งหลับล้อเล่นแค่ฟาดมากูฟาดกลับอ้อขอโทษละกันที่ตอนนี้